สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกัมมี่ญี่ปุ่นจากร้านอากาชินะครับ แต่ที่สำคัญวันนี้เรามากันที่สาขาราชพฤกษ์ครับ และนี่ก็คือกัมมี่ที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เป็นเซอิตาคุนะกัมมี่สอดไส้รสเชอร์รี่นะครับ ตัวนี้นะคะเป็นชิอาวาเสะกัมมี่รสชาติองุ่น เป็นกัมมี่ลูกอุ้งเท้าน้องแมว แล้วก็กัมมี่ลูกอุ้งเท้าน้องหมานะครับ และนี่นะครับเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยครับ เป็นโมจิกุกัมมี่รสชาติองุ่น แล้วก็จะมีความเหนียวนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับฉีกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ ที่บอกว่าเหนียวนุ่มจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ดูมันคือจะบอกว่าตัวนี้ครับ มันจะเหนียวนุ่มกว่ากัมมี่ตัวอื่น กลิ่นหอมมากครับ แค่เปิดซองก็ได้กลิ่นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับ มันมีความนุ่มเด้งแล้วก็อร่อยมากๆ ถ้าใครอยากจะลองชิมความนุ่มหนึบของโมจิกุกัมมี่หรือกัมมี่รสชาติอื่นๆนะครับ สามารถกดได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลยครับ